สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในหัวข้อ การคูณจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักแบบไม่มีทดค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลย 31 คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะหาผลคูณโดยวิธีการตั้งคูณนะคะ โดยนำตัวเลขที่มากเป็นตัวตั้งค่ะ นั่นก็คือ 31 ค่ะ คูณกับ 3 นะคะ เราจะเริ่มคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ นั่นก็คือ 3 คูณกับ 1 ค่ะนักเรียน ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 3 คูณ 1 เท่ากับ 3 นะคะ เราก็จะเขียน 3 ลงไปในหลักหน่วยแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะทำการคูณต่อในหลัก 10 ค่ะ 3 คูณ 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 3 คูณ 3 ได้เท่ากับ 9 ค่ะ ดังนั้นเราก็จะเขียน 9 ในหลัก 10 ดังนี้นะคะ ได้คำตอบแล้วค่ะ 31 คูณ 3 เท่ากับ 93 นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะนักเรียน 14 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะนำตัวเลขที่มากกว่าเป็นตัวตั้งเนาะ นั่นก็คือ 14 คูณกับ 2 ค่ะ จากนั้นเริ่มทำการหาผลคูณโดยเริ่มคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ 2 คูณกับ 4 ค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 ค่ะ เราก็จะเขียน 8 ไว้ในหลักหน่วยค่ะ จากนั้นค่ะทำการคูณในหลักถัดไปนั่นก็คือหลัก 10 นะคะ 2 คูณ 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 2 คูณ 1 ได้เท่ากับ 2 ค่ะ ดังนั้นเราก็จะเขียน 2 ไว้ในหลัก 10 ดังนี้นะคะ ได้คำตอบแล้วค่ะนักเรียน 14 คูณ 2 ได้เท่ากับ 28 ค่ะ ต่อไปค่ะ 6 คูณ 41 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมเราจะนำตัวเลขที่มากเป็นตัวตั้งนะคะ นั่นก็คือ 41 คูณกับ 6 ค่ะ เริ่มทำการคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ 6 คูณ 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 6 1 6 ค่ะ ใส่เลข 6 ลงไปนะคะ จากนั้นค่ะ 6 คูณ 4 ได้เท่าไหร่เอ่ย ท่องไปพร้อมกันนะคะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 ค่ะ ดังนั้นเราก็จะเติม 24 ลงไปนะคะ คำตอบของเรานั่นก็คือ 246 ค่ะ อีกหนึ่งข้อนะคะนักเรียน 72 คูณ 4 ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นำ 72 เป็นตัวตั้งคูณกับ 4 ค่ะนักเรียน 4 คูณ 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 1 4 4 2 8 ค่ะ เขียนเลข 8 ลงไป จากนั้นทำการคูณในหลักถัดไปนะคะ นั่นก็คือ 4 คูณกับ 7 ค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 ค่ะ 4 คูณ 7 ได้เท่ากับ 28 ดังนั้นเราก็จะเติม 28 ลงไปดังนี้ค่ะ ดังนั้นคำตอบของ 72 คูณ 4 ก็คือ 288 นั่นเองค่ะ เรามาสรุปไปพร้อมกันนะคะ การคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลักแบบไม่มีทดทำได้อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนเริ่มทำการคูณในหลักหน่วยก่อน จากนั้นจึงคูณในหลักถัดไปนั่นก็คือหลัก10ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝาก ให้นักเรียนกลับไปฝึกฝน ทำการคูณด้วยตนเอง แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ